แน่นอนว่าทุกชีวิตเกิดมาจะต้องก้าวเดิน และกว่าจะไปถึงยังจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องพบต้องเจอปัญหาอีกตั้งมากมาย ให้อุปสรรคนั้นพิสูจน์หัวใจ ของฉัน Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา แค่เพียงเรามีใจที่กล้าจะมุ่งไป ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินความ ยิ่งใหญ่ของใจเรา
ครับผมไลท์ครับสวัสดีครับเอ่อร้านโบราณคลาสสิกครับผม
คันนี้ที่ร้านทำอะไรบ้างครับ
เอ่อก็โดยหลักๆแล้วนะครับก็ขายรถคลาสสิกนะครับ
ขายรถด้วย
รถโบราณรถคลาสสิกอะไรพวกนี้นะครับเอ่อพวก
อ่า
ซี เจ็ดสิบ โดยเป็นเป็นหลักเลย
อ่า
ซีเจ็ดสิบ
อืม
ซี ร้อย อะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
ครับผม
ก็คือขายแล้วก็มีรับตกแต่ง
นะครับผม
ตกแต่งนี่ตกแต่งรุ่นอะไรบ้างครับ
ก็ได้หมดนะครับรถเก่านะครับอยู่ที่ลูกค้าเลยว่าจะจะแต่งแบบไหนแต่ส่วนมากแล้วจะพวก
อ่า
ซี เจ็ดสิบ ซี ร้อย แล้วก็แต่งพวกแนวคาเฟ่อะไรพวกนี้นะครับ
อ่า ก็คือ เจ เอ็กซ์ ซีจี
ครับเจ เอ็กซ์ ซี จี ได้หมดครับผมแล้วก็
รถใหม่
รถใหม่ก็รับทำหมดครับ
รถใหม่อย่างเช่น
ก็ Stallion นะครับที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากครับเซนทอร์
อ่ะ เซนทอร์ซาเลียน
Stallion อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะเป็นรถ รุ่นไหนก็ได้อะที่
อ่า
ลูกค้ามาแบบอยากผมได้อยากอยากได้แบบเนี้ย
อ่าอ่า
แนวคาเฟ่ผมก็ custom จัดส่ง
คือถ้าลูกค้ามาถึงปุ๊บอาจจะเป็น Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้ราคาไม่แพงได้มาถึงปุ๊บบอกอ่ะทางร้านช่วยแต่งหน่อยผมมีแบบมาให้หรือว่าช่วยช่วยคิด
ครับครับผม
create ให้หน่อยก็ได้เลย
ได้
รับตกแต่งเลยใช่ไหมครับก็
ตามตามงบประมาณลูกค้าเลยนะครับอยากจะ
แต่ก็ประมาณเลยก็คือ สามหมื่นหมื่นหนึ่งสองหมื่นได้หมด
ได้หมดครับแต่ก็
ผมว่าอืม
หมื่นสองหมื่นนี่ก็เออ
ยางก็หมดแล้วมั้ง
ใช่ครับก็คือมันอาจจะไม่ไม่สุดมากไม่สวยมากอะไรเงี้ยอาจจะได้แค่พอจัดทรงให้มันได้ทรงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
แต่ให้สุดเลยมันต้องใช้งบ
โดยประมาณสูงสุดเลยรุ่นอะไรแล้วก็ทำไปประมาณเท่าไหร่
สูงสุดเลยอย่างอย่างที่ผมเคยทำนะอย่างคันนี้นะครับ
อ่า ครับ
อย่างคันนี้ผมทำไปเนี่ยเอ่อจบที่ประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทอันนี้คือรุ่น
อันนี้นินจาสองร้อยห้าสิบ
คาวาซากินินจาสองร้อยห้าสิบ
ครับผม ครับผม
ก็คือถ้าเราเดี๋ยวมีแบบ เราเปรียบเทียบของเดิมเป็นยังไงและนี่คือทำทำไปแสนกว่าบาท
ครับผม
ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็มี
ที่แน่ๆผมเห็นแล้วยางแน่นอนยางลายฟันปลา
ครับผมคืออย่างนี้ อย่างแรกเลยก่อนที่จะทำเนี่ยคือก็ต้องดูก่อนว่าจะเอาทรงไหนแนวไหนอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือตั้งใจว่าเป็นแนว
อ่า
cafe racer เลยนะครับ
อ่า
ก็อย่างแรกเลยก็ ตีถังก่อน
อืม
ตัดท้าย
อ่า
นะครับให้มันได้จัดทรงให้มันได้ทรงคาเฟ่ก่อนตีถังหลบเข่าเบาะตูดมดนะครับแล้วก็
อ่า อ่า
เปลี่ยนเป็นล้อซี่ลวดอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
จากล้อแม็กเป็นซี่ลวดให้มันเป็นคลาสสิกไปเลยอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นล้อแม็กถ้าเป็นลายคลาสสิกมันก็มีแต่บางทีมันหาไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับ อ่าครับ
มันก็จะแบบว่า มันจะไม่เข้ากับรถก็จับเปลี่ยนเป็นล้อซี่ลวดไปเลยดีกว่า
ลองซีรวดเลยดีกว่าแล้วก็
ครับผมยังไงก็สวยกว่า
อย่างนี้ก็ก็คือส่วนในส่วนของล้อนี่เบรกนี่ก็เป็นเบรกของเดิมเลยไหมครับ
เบรกไม่ใช่ของเดิมครับพี่อ่าเบรกมันจะผมจะใส่เป็น Brembo อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
คือให้รถมันดูดีขึ้นน่ะดูดูมีระดับขึ้นเลยนะครับ
อ่า แล้วก็ให้มันรับกับเรื่องยนต์ด้วย
อ่าครับผมใช่ครับ
อ๋อโอเคก็คือคันนี้ก็ ของลูกค้าเอาไม้ทำ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วอย่าง Stallion อย่างเงี้ยมีแต่งนอกเหนือจาก cafe racer ไหมครับพวก Stallion หรืออะไรเงี้ยแต่งเป็นแนวอื่น
มีครับ ก็มีเป็นแนว tracker อะไรเงี้ยครับส่วนมากนะที่ที่มันจะแต่งดีๆสุดก็มีคาเฟ่กับ
อ่า
tracker สองแนวนี้
ที่ออกจะมาดูดุแล้วก็ดูสวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
แต่คือแนวอื่นอย่างเช่นมันจะมีอย่างนี้ในสไตล์ที่วัยรุ่นชอบแต่งกันจริงๆมีกี่แนวครับ
ก็ถ้าเยอะๆสุดก็เป็นแนวคาเฟ่เนี่ยเยอะสุด
คาเฟ่นี่เยอะสุดละ
ครับผม
bobber
bobber ก็น้อย
ไม่ค่อยทำ
เพราะว่ามันใช้งบเยอะพี่
ดู อ๋อ
bobber นี่ใช้งบเยอะ
จริงเหรอครับมันทำอะไรมันทำอะไรบ้างถึงได้เยอะกว่าเขา
อย่างแรกเลย bobber นี่มันจะสไตล์ออกแบบ chopper หน่อยนะครับ
อ่าครับ
มันต้องถอดออกให้หมดเลยตีถังใหม่เปลี่ยนช่วงหน้าใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
อ่า โอ้โหก็คือ
คือต้องดูด้วยรถที่เอามาทำเป็นรุ่นอะไร
รุ่นอะไรว่ามันเข้ากับอะไรด้วย
ครับผม ว่ามันมันจะทำได้สุดแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ
รถรุ่นใหม่มีอะไรบ้างครับที่ทำ
ก็ มี จี ดี หนึ่งร้อยสี่ Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสี่ นะครับมี Stallion Centaur Stallion อะไรเงี้ยนะครับ
ก็คือเซนทอร์นี่ตั้งแต่กี่ซีซีขึ้นไปถึงจะสวยครับ
เซนทอร์ตอนนี้นะตอนนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบกับสี่ร้อย
สี่ร้อย
มีเซนทอร์หนึ่งร้อยห้าสิบกับเซนทอร์สี่ร้อย
อ่าก็คือถ้าเกิดสี่ร้อยก็จะแต่งเต็มหน่อย
ครับสี่ร้อยเพิ่งเปิดตัวเพิ่งออกเพิ่งเพิ่งยังรถยังมีไม่เยอะครับ
ถ้าร้อย อ่า อ๋อ
รถเพิ่ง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 เปิดตัวเพิ่งออกมา
อย่างเซนอย่าง Stallion Centaur เนี่ยครับอ่าร้อยห้าสิบที่เอามาทำเป็นสไตล์คาเฟ่
ครับ
งบประมาณเท่าไหร่อ่ะ
คือเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้ Stallion เนี่ย ที่เวลาก่อนจะมาทำรถมันเป็นคาเฟ่มาอยู่แล้ว
อ่า
เราก็มาเปลี่ยนรายละเอียดให้มันให้มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นอ
อ่า
c เซสซอรี่ของแต่งมันนะครับให้มันแบบว่า
อะไรอ c เซสซอรี่
ดูดีขึ้นนะครับ
อ่าก็คือดูรับกับความชอบของเจ้าของรถด้วย
เพราะรถทรง ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือทรงมันมาเป็นคาเฟ่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่มาก
เปลี่ยนแปลงอะไรไม่มากแต่คือมันอยู่เราก็ใส่อะไรแต่งลงไปให้มันดูมีระดับ
มันจะแพงก็แพงไอ้ตรงอะไรแต่งนี่แหละผมว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คือบางทีเอาไฟท้ายรุ่นที่มันแพงๆมาใส่มันก็แพงมันไม่ได้เกิดจากการทำแพงแต่มันเกิดจากอะไหล่ที่ใส่ลงไป
ครับผม
ดีแล้วก็แพงตามอะไหล่ ใช่ไหมฮะ ก็คือมีจำหน่ายอะไหล่ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือมีจำหน่ายอะไรอะไรบ้างครับ
ก็ อะไรทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับไม่ต้องเป็น Stallion ผมก็มี
อ่า
เกี่ยวกับพวกแนวแต่งพวกคาเฟ่อะไรพวกเนี้ย Tracker คาเฟ่อะไรมีหมดเลย
คืออะไหล่แต่งนี่มีมากมายเลย
ใช่ครับ
มีหลายรุ่นก็คือก็ให้
บางอย่างมันมันมัน mix ใส่กันได้กับรุ่นอื่นก็ได้เลยนะครับ
อ่าก็คือบางทีอาจจะถอดจากรุ่นนี้
ครับ
ไปใส่รุ่นหนึ่งอาจจะดูเข้ากว่าสวยกว่าหรืออาจจะชอบกว่า ใช่ไหมก็คือผมว่ามันขึ้นอยู่แต่งพวกเนี้ย นิยามของการแต่งพวกนี้ช่วยบอกผมหน่อยดีว่ามันจริงๆแล้ว มันต้องทำยังไงถึงเมื่อผมมาผมไม่มีความรู้เลยเมื่อผมซื้อรถมาหนึ่งคัน บางทีผมผมอาจจะบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมต้องทำอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยให้คำแนะนำได้ได้ไหมครับ
ได้ครับก็สมมติลูกค้ามาเนี่ย
อืม
ขี่มาเนี่ยพี่ผมต้องทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยผมก็จะถามก่อนว่า
อ่า
เอ่ออยากได้แนวไหนนะครับ
อืม
ถ้าเป็นคาเฟ่ผมก็แนะนำก่อนเลยใส่เกียร์โยงเพราะรถที่ออกมาถ้าเป็นพูดถึง
อ่า
Stallion นะเซนทอร์เนี่ย
อ่าครับ
คือเขาจะขาดเกียร์โยงเพราะแนวคาเฟ่หนึ่งมันต้องเป็นเกียร์โยงอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าใช่เพราะว่ามันอ่าท่าขี่
ท่าขี่มันต้องได้อ่ะครับ มันมันต้องย่นไปข้างหลังหน่อยแล้วก็หมอบหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็แฮนด์ แฮนด์ที่เขาให้มาจากโรงงานอ่ะมันมันมันจะไม่เหมาะมากนะครับ
อ่า
มันจะอยู่แบบนี้มันจะเป็น handlebar ธรรมดาอย่างนี้
ครับก็เอามาจับโช้ค
เราก็มาใส่เป็นจับโช้คเนี่ยครับ
อ่า
ครับผม
ก็คือแนะนำเจ้าของรถที่มา
ครับก็จะแนะนำก่อนนะครับแล้วก็ท่อ ท่อไอเสีย
อืม
หลักๆเลยที่
ต้องเลย
ขายดีสุดท่อไอเสียเนี่ย คนออกรถมา
อ่า
<laughs> เปลี่ยนท่อไอเสียก่อน
ต้องเปลี่ยนก่อนเลยอาวุธอย่างที่อย่างที่บอกเนี่ยตามที่บอกสามสี่อย่างเนี้ยเท่าไหร่ใช้งบ
ก็อยู่ประมาณไม่กี่พันนะครับ
อ่า
ไม่กี่พันหลักพัน
อ่าหลักพันก็สามารถที่จะทำออกมาได้แล้วแล้วก็ค่อยๆมาเติมมาแต่งมาเติมเอา
ใช่ ใช่ครับทีละนิดทีละหน่อยคือค่อยๆทีละนิดตามทีละทีละ step อะ
อ่า
อยู่อยู่อยู่ที่กระเป๋าของลูกค้าด้วยว่า
ใช่ ว่า
ถ้าจะให้สุดทีเดียวเลยมันก็ต้องใช้งบ
นะ
ครับ
เพราะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ผมเห็นทำ เขาแต่งเนี่ยโหเป็นแสนทั้งนั้น
ใช่
เออยังไงก็ขึ้นแสนหมดแพงกว่าซ่อมมาแล้วกัน
ครับผม
นะรุ่นเก่าก็ทำได้แต่ตอนนี้ก็คืองานเรื่องจะเป็นเน้นไปทางรถรุ่นใหม่ๆเยอะเพราะว่ารถเก่าๆบางทีคนเขาอาจจะไม่ไม่แต่ง
ทำได้หมดครับ
แค่ทำให้มันขี่ได้ดีก็ ก็ก็พอแล้ว
ใช่ครับ
นะก็คือตอนนี้ก็มี Stallion จี ดี
ครับ
Ninja เข้ามาทำ
ครับผม
ยอดนิยมที่สุดเลยของการทำที่ร้านรุ่นอะไรครับ
ก็มี เจ เอ็กซ์ นะครับ
อ่า
เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ที่เป็นรถเก่านะครับ
อ่าเจ เอ็กซ์ ร้อยสิบ
อ่า Honda Wing อะไรพวกนี้นะครับครับผมแล้วก็
อ่า
แต่หลังๆนี่คือ Stallion Centaur ที่มาเยอะเยอะมากเลย
เยอะ อ่า
เพราะว่ารถพวกนี้คือมันเป็นรถใหม่นะครับการขี่มันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องนะครับ
อ่าครับ อ่าแต่งให้สวยอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็เลยเยอะแล้วก็จริงๆคือสำนักแต่งก็เยอะเหมือนกันก็เลือกที่ท่านผู้ชมไว้ใจแล้วก็วางใจเพราะว่าอะไหล่ที่ถอดออกมาก็คือคืนหมด
ใช่ คืนหมดครับผมคืนหมด
ใช่ไหมฮะก็คืออะไหล่ที่ถอดออกมาจากรถคุณเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งเผื่อบางทีวันหน้าอยากจะเปลี่ยนกลับใช่ป่ะหรืออยากจะขายรถแล้วเปลี่ยนรถรุ่นใหม่ ถ้าแบบแต่งอย่างเงี้ยมันได้ราคาไหมครับคือถามผู้ชมผมถามไม่รู้เลยคือไอ้ถ้าเราเราเราโมมันหมดเลยแล้วสมมติเราเบื่อแล้วเราอยากจะขายโอ้ ราคาทำไปตั้งเยอะจะขายได้ไหมหรือว่ามันจะมีกลุ่มกลุ่มที่เขารับซื้อรถแนวแนวนี้อยู่
ก็มีครับมีมีมีผมก็รับซื้อเหมือนกันนะแต่ก็หนึ่งมันต้องอยู่ที่ราคาด้วยว่าเขาจะขายผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
จะจบกันที่เท่าไหร่
อืม
นะครับถ้าราคาได้อ่ะผมปล่อยผมมาดูราคาที่เขาปล่อยผมผมพอมีกำไรอะไรเงี้ยผมก็ซื้อไงครับ
อ่า อ่าก็ถ้าอยากได้เงินเร็ว
ครับ
ก็ราคามันจะไปทำเท่ากับเอ๊ะจะไปขายเท่ากับที่เราทำก็ไม่ได้เป็นเรื่องปกติก็คืออ๋อมันก็จะมีแหล่งสมมติสไตล์นี้ไม่จำเป็นต้องไปทำเดิมก็ได้
ใช่ ครับ
คือถ้าจะขายอ่ะไม่ต้องทำเดิมกับ
ใช่ครับ
แค่แจ้งทางที่ร้านเลยก็ได้ถ้าเกิดราคามันจอยกันตรงกันได้ก็
ครับผม ครับผม
ก็รับซื้อ
ครับ
ก็คือเท่ากับตอนนี้นะครับที่ร้านก็มีการรับซื้อ
ครับผม
จำหน่ายอะไรแล้วก็ตกแต่ง ตกแต่งเนี่ยก็คือรถเกือบทุกรุ่นเลย
ครับผม
คือจริงๆแล้วมาได้หมดอะไทอัม
ได้หมดครับ
ใช่ไหมที่ผมได้เห็นเนี่ยออกใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็น Royal Enfield
ครับผม
อ่า Triumph พวกนี้ก็คือแต่งได้หมดอยู่ที่งบประมาณของเจ้าของเองด้วยว่าต้องการให้มันไปจบอยู่ประมาณไหน
ได้หมดครับ ใช่ครับ
นะโอเคงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามผลงานนะอีกช่วงหนึ่งเรามาดูผลงานของทางร้านดีกว่าที่ทำอะไรไปบ้างแล้วก็จำหน่ายอะไรบ้างดีกว่าครับ